มีความยินดีและรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ท่านนายกเทศมนตรีตำบลกังแอน ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน Moist Waste Bank Week มหาดไทยปักธงประกาศความสำเร็จ มูลฝอยพศ สองพันห้าร้อยหกสิบ กำหนดให้ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจัดการมูลฝอยอย่างยั่งยืน โดยจัดให้มีระบบจัดการและกำจัดขยะมูลฝอยที่มีประสงค์สร้างความรับรู้ ความเข้าใจ และจิตสำนึกให้ประชาชนในท้องถิ่นมีส่วนร่วมในการลดปริมาณใช้น้อย ใช้ซ้ำ และนำกลับมาใช้ใหม่ โดยมีนโยบาย หนึ่งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หนึ่งธนาคารขยะ โดยเริ่มจัดตั้งธนาคารขยะตั้งแต่เดือนมกราคม ถึงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจัดงาน Moist Waste Bank Week มหากรรมร่วมกับหมู่บ้านทะเม็งตรัย ปะอาว ปูเจก หนองกวน โดยกิจกรรมดำเนินการประกอบด้วย ประชาสัมพันธ์การจัดตั้งธนาคารขยะ การรับสมัครสมาชิกธนาคารขยะ รับซื้อขยะรีไซเคิลจากสมาชิก มาณโอกาสนี้ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้ว ดิฉันใคร่ขอเรียนเชิญท่านโรจนินทร์ หิรัญโชคอนันต์
ที่ปรึกษานายกสมาชิกสภาเทศบาล ปลัดเทศบาลรองปลัดเทศบาล ผู้อำนวยการกองคลัง พนักงานเทศบาลผู้ใหญ่บ้านจากทุกชุมชน และผู้เข้าร่วมทุกท่านครับเกิดความตระหนักในการจัดการขยะในชุมชนและครัวเรือน ซึ่ง หากสามารถคัดแยกขยะที่สามารถนำไปรีไซเคิลรีไซเคิล จากประชาชน สร้างรายได้ให้กับชุมชนและนำรายได้ไปจัดสวัสดิการสังคมในรูปแบบต่างๆที่เหมาะสมบริบทของพื้นที่และฝึกนิสัยการออมให้การให้กับสมาชิก ก็เลยปักธงที่ชุมชนทะเม็งตรัย และต่อไปก็จะไปปักธงที่ หมู่บ้านคลองธรรม ผู้ใหญ่อุนะครับ ได้ไหมครับท่านผอ.สาธารณสุข ธนาคารขยะ มันก็อย่างที่เราเคยทำนะครับจากการกล่าวรายงานแล้วก็ที่ผมได้ รายงานกับทุกท่านนะครับ ก็จะได้นำขยะมารีไซเคิลแล้วก็ คัดแยกเอาไปขายมันก็จะเหลือขยะเปียกขยะอะไรต่างๆซึ่งท่านนายกทั้งสองท่าน และต่อมาถึงผมเนี่ยปัญหาเรื่องขยะเนี่ย มีปัญหามาโดยตลอดต่อเนื่อง ท่านรุ่นท่านทวีชัยก็เกิดปัญหาคือที่ทิ้งขยะเราของที่ ไปทางออกไปทางกาบเชิง นะครับเรียนประสาทวิทย์ ไปตรงแถวโรงงานตะหวนนะครับเฮียหวน เขามาสำรวจแล้วเวลาหน้าฝนตกปุ๊บเนี่ยน้ำตรงนั้นมันจะออกมาและระบายออกมาทางทะเม็งตรัยออกไปเชื้อเพลิง เราจะเอาเข้าอ่างก่อน คันแปดเมตรรอบ เพื่อ ให้กักเก็บน้ำได้เยอะขึ้นอีกสัก สองสามล้านสี่ห้าล้านลูกบาศก์เมตรเลย ตอนนี้ทุกวันนี้ชลประทานปัญหาภัยแล้งเนี่ยพวกนายอำเภอพวกผู้ว่าพวกชลประทาน ฝนตกและน้ำท่วม น้ำทะเลมันหนุนน้ำ น้ำน้ำน้ำจืดไหลมาแถวแม่น้ำเจ้าพระยาแถวสมุทรปราการน้ำทะเลหรือความลำบากความดีไม่เกิดเลยคิดโดนอย่างเดียวไม่ยกให้การประปาภูมิภาคเขา
ได้ เชิญชวนเข้ากิจกรรมธนาคารขยะของทะเม็งไตรนะคะ เป็นโครงการประจำปี หกเจ็ด นะคะ ก็คือเป็นนโยบายของมหาดไทยที่จะรื้อฟื้น งานธนาคารขยะก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่จะทำให้ปัญหาต่างๆ ลดน้อยถอยลงไปนะคะ แต่ก่อนต่างคนต่างทำแต่นี้ก็คือเป็นเรื่องที่ชัดเจนว่ามีความสำคัญนะคะในการเดินงานของกระทรวงมหาดไทยเรานะคะ แล้วก็ทะเม็งไตรเป็นหมุดหมายแรกที่เรามองเห็นก็คือเขาขอเป็นอย่างน้อยหนึ่งอบตค่ะ ขอบคุณค่ะ
ท่านก็ได้นำมาแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ดำเนินงานนะครับ เมื่อกี้นะครับท่านรองนะครับ ฝากท่านรองในเขต เขต จัดสรรนะครับ ซอยสามนะครับ ถ้าท่านมาเห็นช่วงท่วมนะครับ หัวเข่านะครับ